สมารถใหญ่ได้ขนาดนี้เนาะป้ามาทักไทยสบายดีละพี่น้องน่าจะไล่กิโลเนาะน้ำหนักมาแล้วแห่กันมาแล้วแม่กม็มาแล้วมาแล้ววันนี้จะเป็นอุโมงค์เนาะพอแล้วพี่น้อง ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนาะจังหวัดน้องไข่นี่เองพี่น้องเดี๋ยวลองเข้าไปเบิ่งทางไหนนะว่าจะมีสัตว์น้ำสนิทดได้ได้เนาะกระโบไก่จากดานอาลาวเนาะขี่รถออกจากดานมากมีแต่15นาทีนี่ป่เนาะ15นาทีออกจากดานขั้วมิตรภาพลาว นะเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งทางในไปซื้อตัวนะซื้อปีแป๊บหนึ่งพี่น้องได้ปีแล้วพี่น้องคนหนึ่งห้าสิบบาทนะห้าสิบบาทนี่กระสิประมาณส่า3สิบพันกีบเงินลานะห้าสิบบาทเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งทางในนำกันนะพี่น้องเนาะว่าจะมีสัตว์นำลากหลยสนิทปานได้ เขามาไหนแล้วพี่น้องก็สีประมาณนี้เนาะก็จะมีตู้ปลาพี่น้องปลายัางได้น้องอยู่ไหนเนี่ยยังบ่เห็นยังเถอะน่าจะลีเพราะว่าก็จะมีข้อมูลเนาะอันนี้จะเป็นกุ้งมังกรน,นี่เลยกุ้งมังกร เด็กง่ายๆเลยเนาะซื้อปลาเนี่ยปลาข้างเข่าปลาข้างเข่านี่เลยพี่นอ้องแก้วมันจะมัวมัวนิดน,นึงเนาะบ่าเห็นดีปันได้ปลากล้วยหางเสือ อ,อ,ะะอันนี้มาเบิ่งป่าอันนี้บะนี่ปากะโหอันนี้ถือว่าสุดยอดแลวอันนี้สามารถเติบโตใหญ่ไ,ได้กว่านี้หลายเนาะปากะกะโหป่ากะโหปาะกระพงหลายป่ากระพง จะเป็นปาตองเผื่อว่ามีลากไล่สนิทยอยู่พี่น้องอันนี้ได้เป็นย่างอันนี้ ปากตือปากต t อปากสลัดอยูไซเนาะลีอยู่ลมมันบ่ อันนี้ถือว่ามีปลาหลากหลายสนิทเนาะปะปนกันพี่น้องเบิ่งเอาเดอ้อว่ามีปลายั่งใด้เนะาะเพราะว่าปกติแล้วิ่นก็นมีชื่อติดนะรายละเอียดปาดลาแต่ละต่อแต่ละชนิดแต่ว่าบอลลอนสิอธิบายเนาะบอลลอนสิอ่านแต่ละชนิดเนาะฉะนั้นเบิ่งเอาประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มีลากลายเสนิทอยู่เนาะอันนี้ที่ว่าเป็นจำลองอยู่ใต้น้ำเลยพี่น้องไอ้น้ำมีเนี่ยเป็นอะไรก็สิประมาณนี่แหละโอ้มีปลามี่ยังปลาบึกอะ่ะยาอยาออไปทางนี้ว,ว้วาวว,าว้วาวว้าวว้าว โอ้ตัวญ่ตัวนี้นะตัวนี้ตัวใหญ่ดีเนาะมาเลยมาเลยมาเลยเข้ามาโอ้ตอนนั้นกันญ่คือกันมาแล้วมาแล้วมาทักทายสบายดีกันก่อนพี่น้องตัวไนตัวเนาะ อันนี้จะมักมุมมืดได้หนึ่งปลาปึกปลาน้ำคล้องอะไรอันนี้นะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn เมื่ถือว่าเป็นป่าป่าที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำคองเนาะแม่ o n g คอง e r Fish ถือว่าป่าทั้งมดอยู่ในที่เห้นตอนนี้ถือว่าเป็นป่าที่ว่าอาศัยอยู่แม่น้ำคอง ยอดเนาะเัิงปลาเมียงปลาดุกบ่อนี่ยคือว่าเป็นจังซีอยู่เนาะปลายางเลาะต่อพี่เนาะเบิ่งว่ามีปลายัี้งเลยอู้อันนี้เป็นปลาเนี้ยงนียปลากระถิงไฟฮึอันนี้ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นเลยเนาะปลาแต่นี้เนาะปลากระถิงไฟ bà cốt đó bà khấu phải nhắn rồi đi เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะลงไปเป็นมันจะเป็นน่าจะเป็นอุโมง์เนาะอุโมง์ป่าอยู่ทางลุมบอ่านี้จะเป็นอุโมง์เนาะอุโมง์ป่าเบิง่งมีป่ายัางไงอยู่แค่นี้ บ่มีสลามได้บ่อันนี้ค<ม>ือว่าไต่บาดานมีพญานาคอยู่ทางลมคุณเนาะแต่ว่าป่าเน่บ่เห็นไล่ปัานได บ่เห็นป่าใหญ่เนาะเป็นแต่ป่าน้อยหัวไปลี้อยู่ใส่หมดเดี๋ยวเอาลองย่งางเลาะไปบงังโอ้ปน่นปนปนปน่นปน่ปน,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 นตัวใหญ่ <c oughs> ๆพุ่นนะอยู่ลมพุ่นบอออกมาเนาะขึ้นมาขึ้นมา อยู่ใต้บาดาลคนละคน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 มาแลว้วแ <c oughs> ห่กันมาแล้วแม่ครับมาแล้วมาแล้ว,ลวเป็นแต่ตัวบักง่าย <c oughs> มาแลว้วมาแลว้ว มันบกขึ้นมาทางเทิงมันอยู่ลมพุ้นตัวใหญ่แล้วมันบกขึ้นเทิงนามัน,น้าจะเน่าแต่มันขึ้นมาเทิงนี่มันก็จะเฮ็นดีนะั่นเองเนาะอันนี้มันจะอยู่ลมอยู่บนมืดบนลึกันเนะแต่ตัวญ่ๆยเลยแต่มันขึ้นไปทางเทิงพุ่นน่าจะงาม อันนี้แหละใต้บาดาลก็จะ,จะประมาณนี้แหลนะเนาะอยู่ใต้บาดาลเอ๊ะ mm hmm. <Hey, S 2> บางโตมันมาพี่เนี่ยโอ้ oh <my. S 1> ปลาบึกปลาบึกปลาบึกอันนี้แล้ววตแบบไงเนาะ ตัวย่อยๆตัวนี้น่าจะฮอดบอ่อประมาณจักห้าหกสิบโลหรือว่าเกินน่นบ่อแเนาะอันนี้ถือว่าไตน้ำเล็กเมืองบาดาลเลยไปเนาะมาเป็นป่ายหญ่ๆอยู่นี่เนาะ ด้วยงามเนาะปลาตัวนี้เนาะปลามาทักไทยสบายดีล้วพี่น้องอืม <c oughs> <c oughs> ว้วเป็นเต,ตโตงามงามพี่น้องเปิ้เตป่าไม่อย่างนี้มาเตะป,ป่าอเมซอนเพ่อนอป่า <laughs> <laughs> อันนี้ที่ว่าเป็นโครงกระดูกป่าบึกพี่น้องสามารถใยายได้ขนาดนี้เนาะป่าบึกสุดยอดเลย เพื่อสีดอนดอนเนาะสีเพื่อเพื่องามสวยงามเลยเนาะเป็นเตโตงามงามพี่น้อง ซื้อปลาเอิ้นว่าปลา,นะาแรกเนาะปลาแรกเพื่อ นี่งามดีพี่น้องป่าเพือกเนาะจะเป็นปะะ่าสะวยป่าสวยเพือก่อ ก็ถืชื่อวา่านที่นี้เป็นแรงเหยียนหูเกี่ยวกับสัตว์นำทีดีเลยแหละพี่น้องโบไก่จากสซปปล่าอีกเนาะถือว่าคือข้าพเจ้าเว่าไปออกจากดานผั้มิตภาพเล่าไทยน้องไข่เข้ามาสถานที่แห่งนี้ใช้เวลาแต่15นาทีพี่น้องบอ่แน่ใจว่าระยะจากกิโลเมตรแต่ว่า15นาทีใกล้ๆนั่นเองพี่น้อง โอเคเนาะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบไว้เพียงสั่นี้กันเนะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี